สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมิถุนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงเดือนธันวาคม 2567 ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เดือนสุดท้ายของปีจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลัก มันจะใช้ไพ่ Tarot ในการทำนายนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีมิถุนในการเลือกไพ่10ใบ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ The Fool ขึ้นใบแรกเลยค่ะ การได้ท่องเที่ยว การหลุดพ้นจากภาวะการติดขัดหรือ การถูกเหนี่ยวรั้งกับบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคุณมีความสุขมากๆเลยตอนนี้ ชีวิตของคุณดูมีอิสระมากๆ The Moon หลุดออกมาจากความกังวลใจ คุณอาจจะกังวลใจอะไรก่อนหน้านี้ ตอนนี้คุณน่าจะดูมีความสุขมากขึ้น การได้เอาชนะกับอุปสรรคหรือการ ปกป้องตัวเองจาก สิ่งที่มาทำให้คุณกังวลใจหรือมาบั่นทอนคุณก็ได้ คุณอาจจะ ลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองก็ได้นะคะ 5 ดาบคือการปลดแอกการต่อสู้เพื่อตัวเอง แล้วก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า 4ถ้วย อัศวินถือไม้เท้า 10 เหรียญขึ้นมา ความร่ำรวยขึ้นมาแล้ว ความอบันดัน การกินดีอยู่ดี 3 เหรียญขึ้นมา แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย 9 ดาบขึ้นมา คุณไม่คิดไม่ฝันว่าบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับคุณ การสูญเสียเพื่อให้ได้อะไรมาบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะอยู่ใน energy ที่ เคยประสบความสำเร็จในชีวิต คุณเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรน อยู่ในพื้นฐานของการ ต้องทำอะไรด้วยตัวเอง คุณเป็นราชินีถือไม้เท้าที่มองเห็นโอกาส การสร้างตัวตน ด้วยความสามารถของคุณ คุณอาจจะ เคยเป็นคนที่ มีน้อยอยู่น้อยใช้น้อย พยายามที่จะ ขยันให้มากกว่าเดิม เพื่อให้หลุดพ้นจากภาวะปัญหาของความยากจนหรือความติดขัดหรือ คุณอยากร่ำรวยอ่ะทำทุกอย่างให้ตัวเองฟื้นตัวหรือทำทุกอย่างให้ตัวเองร่ำรวย ไม่ได้เป็นคนที่มั่งมีตั้งแต่แรก คุณอยู่ใน energy ที่ขยันอดทนทำงาน แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อให้ตัวเอง เป็นภาวะของความร่ำรวย คุณอาจจะตอนนี้อยู่ใน energy ที่ มีความบั่นทอน โฟกัสกับสิ่งที่อยากจะได้ บางท่านก็อาจจะไม่ถึงฝั่งสักที มีแต่ปัญหา มีแต่ความขุ่นมัวในชีวิต เจอแต่ความกดดัน เจอแต่เรื่องของความเบื่อหน่าย อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆในเรื่องของงานที่จะต้อง ต่อสู้ดิ้นรนกับการกินอยู่ ไหนจะต้องต่อสู้กับ คนในที่ทำงานอีก ที่เป็นคู่อริหรือคู่ศัตรูหรือคู่ปะทะ คือมันไม่มี เรื่องดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณเลย คุณอยากจะร่ำรวย คุณอยากจะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณ มีความสุขสบายใจบ้างกับการทำงาน กับการที่คุณจะต้องไปทำงานทุกวันเพื่อไม่ให้มีปัญหา คุณพยายามอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ เพื่อหลีกเลี่ยงกับปัญหาที่จะเข้ามา แต่ ปัญหานั้นก็ไม่เคยหายไป มันยังอยู่กับคุณ อยู่เหมือนคุณเบื่อหน่ายมากๆ อยากจะตัดจบ คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่บีบคั้น กดดัน หรือไม่ก็เจอกับปัญหาเดิมๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ แต่ว่ามันจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีก ตอนนี้เหมือนคุณปฏิวัติตัวเอง ความคาดหวังของคุณก็คืออยากจะปลดแอก ต้องปฏิวัติตัวเอง แล้วก็ปฏิเสธกับคนพวกนี้ หรือไม่ก็ ต้องปะทะถึงเวลาที่คุณจะไม่ยอม พอคุณไม่ยอมสิ่งดีๆกำลังเข้ามา คุณถูก หยิบยื่นให้ทำอะไรที่มันยากๆ ในเรื่องของโอกาสการสร้างตัวตนของคุณเอง ในเรื่องของงาน คุณน่าจะเป็นผู้นำ ได้จากผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นความสามารถของคุณ ตอนนี้คุณถูก หยิบยื่นโอกาส การสร้างสรรค์ผลงาน คุณแสดงศักยภาพของคุณมาได้ดีมากๆ บางครั้งคุณอาจจะต้อง เสียบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองยืนหยัดได้ อาจจะเสียเงินเสียทอง อาจจะเสียความรู้สึก อาจจะเสียเพื่อน อาจจะเสีย งานที่ตัวเองรัก แต่ได้กับสิ่งที่ทำให้คุณยืนหยัดได้ อาจจะได้ในเรื่องของการเงิน ได้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น มันมีโอกาสที่ จะถูกเล็งเห็นกับความสามารถของคุณ แต่คุณก็ยังหลีกหนีไม่พ้น การที่จะต้องแบกรับ ความรู้สึกที่มันเครียดอาจจะต้องพยายามมากกว่าเดิม อาจจะต้องมีเรื่องเครียดๆให้ต้อง ต้องทำมากกว่าเดิมหรือ เป็นปัญหาที่จะต้อง รับผิดชอบมากกว่าเดิมก็ได้ในบางท่าน แต่มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของรายได้ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะอยู่ไม่ติดที่เพราะคุณจะต้องเดินทางบ่อยๆในเรื่องของงาน แต่เป็นโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ถึงการงานจะมีความเหนื่อยหนักแต่ว่าความสุขในชีวิตของคุณก็คือการได้มีการเงินที่ดี มีการกินอยู่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่คุณก็เป็นคนขยันเนาะอดทนกับสิ่งที่ทำอดทนผลสำเร็จอดทนผลรายได้ที่มันจะออกมาถึงจะมีการต้อง บุกบ่าฝ่าดงต้อง ปะทะฝ่าฟันแต่คุณก็ยอมที่จะเหนื่อยเพื่อให้เกิดผลสำเร็จในเรื่องของรายได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไร งานของคุณบางท่านอาจจะมองเห็นการหาโอกาสการได้ ทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของงาน บางท่านก็ เหมือนคุณ เดินมาไม่ตรงสายงานที่คุณร่ำเรียนมาก็ได้ในบางท่านก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยอยู่ใน energy ที่มีความสุขในด้านของการทำงานแต่มี คืองานของคุณน่ะดีมากๆเลิศมากๆแต่ว่าการเงินไม่ขยับเลย คุณอยากจะได้การเงินที่มากขึ้นเพราะว่ารายจ่ายของคุณอาจจะเยอะคุณอยากจะต้องขยันให้มากขึ้นเหมือนหางานใหม่ๆบางท่านก็อาจจะไม่ได้ออกจากที่เก่าแต่หางานใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆเพื่อจะทำเพิ่ม ในเรื่องของรายได้ก็ได้ มีโอกาสใหม่ๆที่จะ ให้คุณได้ลองทำ บางท่านก็ อาจจะอยาก มองถึงโอกาสการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ในบางท่านอาจจะเป็นงานใหม่ๆไปเลยโอกาสที่จะสร้างตัวตนกับที่ใหม่ไปเลย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยการเงินมั่งคั่งมากๆเป็นโอกาสที่คุณจะฟื้นตัวเองในเรื่องของการเงิน ไม่ต้องเครียด เหมือนคุณวางแผนหรือ บางท่านอาจจะ ถ้าอยู่ในองค์กรเก่า คุณมีโอกาสที่จะถูกหยิบยื่นกับโอกาสที่จะสร้างตัวเอง การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นการต้องทำอะไรยากๆเพื่อให้ แสดงถึงศักยภาพตัวเอง ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้คุณจะถูกเสนอชื่อหรือจะถูกหยิบยื่นกับการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าบางท่าน อยู่ใน energy ที่อยากออกจากงานหรือออกมาแล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่ ที่ผู้ใหญ่ให้การเอ็นดู งานนี้คุณรู้สึกมีความอบอุ่นเพราะว่าอาจจะเจอกับเจ้านายที่ ไม่เรื่องมาก ไม่มีความกดดัน เจ้านายที่เอ็นดูลูกน้อง ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์กับลูกน้องทุกๆคนที่เท่าเทียมกัน เจอกับ ความน่ารัก การเอาใจใส่ ที่ดี ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขกับงานที่คุณได้ทำ ถึง บางครั้งการเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่คุณรู้สึกมีความสุขกับการที่คุณได้ทำตรงนี้ แต่ไพ่ขึ้นมาว่าคุณจะมีเงินที่ดีขึ้น การเงินของคุณจะฟื้นตัวและดีขึ้น งานใหม่ดีกว่าเดิมค่ะ ในบางท่านนะคะ เราต้องดูพื้นดวงจากในเรื่องของดวงดาวด้วย แต่ว่าโอกาสที่คุณจะ ถูกหยิบยื่นโอกาสสร้างรายได้ก้อนโตเข้ามามีเหมือนกัน บางท่านก็อาจจะเป็นนายหน้าขาย ค้าที่ดิน นายหน้าขายบ้าน ช่วงนี้อาจจะมีความยุ่งยากในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาก็ได้ การ เซ็นสัญญา การอนุมัติอะไรแบบนี้ มันมีความยาก บางท่านก็เอาบ้านไปยื่นกู้ มีโอกาสที่จะ ถูกอนุมัติการได้เงินทองเข้ามาก็ได้ มันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยของคุณ บางคนก็อาจจะออกมาจากงานเก่า มาทำบ้านเป็นออฟฟิศก็ได้ แล้วก็ดูงานปังกว่าเดิมอีก แต่อาจจะมีความเครียดที่จะต้องแบบว่า บริหารให้ลงตัว ช่วงใหม่ๆอาจจะแบบต้องวิ่งลอกหาลูกค้าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าจะ เหมือนกับ งานมันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการเงินของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีมิถุน การเงินน่าจะเป็นช่วงที่คุณกำลังหมุนเงิน เพราะว่าอาจจะเกิด เหตุบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเสียเงินไปก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นเสียเงินในสุขภาพ หรืออาจจะบางท่านร้ายแรงถึงขั้นเสียเงินกับการถูกหลอกถูกโกง บางท่านก็เสียดายเนาะ เพราะว่าหาเงินมายาก แต่คุณเป็นคนขยันค่ะ ขยัน แล้วก็เป็นคนที่มีฝีมือในเรื่องของการทำงาน มีเกณฑ์ที่จะถูกหยิบยื่นโอกาส หรือหยิบยื่นรายได้ หยิบยื่น งานยากๆให้คุณได้ทำ ให้คุณได้ เงินมากขึ้น โอกาสที่จะได้เงินจากหลากหลายทางก็มีมากขึ้น เหมือนคุณต่อสู้แล้วมันประสบความสำเร็จ ถึงจะมีความยุ่งยาก มีเรื่องของการจ่ายแบบจุกจิกเกิดขึ้น แต่คุณก็จะมีโอกาสดีโชคดีเข้ามาให้คุณได้ฟื้นตัวในเรื่องของงาน แล้วก็สร้างรายได้ให้คุณได้มีเงินก้อนเข้ามา บางท่านอาจจะเป็นโชคดีก็ได้ โชคลาภลอยที่จะเข้ามา เพราะว่าตอนนี้ดาวอาทิตย์จรเข้ามาอยู่ภพเรือนอริ ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนสหัชชะ อยู่เข้า จรเข้าสู่ภพเรือนอริ แล้วเล็งไปที่ภพเรือนวินาศที่มีดาวพระพฤหัสอยู่ เหมือนกับอริถูกวินาศ อริพินาศ อริ แพ้ภัย บางท่านอาจจะเจอ ในเรื่องของการแบบเป็นอริศัตรูมีอริศัตรูในช่วงนี้ คุณจะถูก ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ อริศัตรูแพ้ภัย ใครที่ นินทาว่าร้ายคุณ ใครที่ทำอะไรลับหลังคุณ ใครที่แบบพยายามทำให้คุณผิดหวังในเรื่องของการงาน หรือคอยบั่นทอนคุณต่างๆนานา ผู้ใหญ่เล็งเห็นค่ะ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ อริศัตรูถูกวินาศไป ตอนนี้คุณน่าจะได้อะไรดีๆเข้ามา บางท่านก็อาจจะเป็นการ ได้เงินก้อนใหม่ หรือ ได้ลาภผลที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วย เพราะว่าผู้ใหญ่ให้การ ยื่นข้อเสนอ ยื่น งานยากๆให้คุณได้ทำ แล้วก็ได้เงินก้อนโตเข้ามาก็ได้ในบางท่านนะคะ มีโอกาสที่คุณจะสร้างรายได้จากน้ำพักน้ำแรงด้วย แล้วก็เป็นโอกาสที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยในช่วงนี้ อาจจะยุ่งหน่อยปวดหัวหน่อยเครียดหน่อยแต่จะนำมาซึ่งรายได้ที่มันเยอะมากๆด้วยค่ะ การงานดีค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสุขภาพของคุณนะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุน คุณอาจจะเป็นโรคของการปวดกระดูกปวดขาปวดหัว เพราะว่าเครียดกับงาน อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเดินทางบ่อยๆ อาจจะนั่งนานๆ ปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะ มีเกณฑ์ การผ่าตัดเล็ก ถอนฟันหรืออะไรเกี่ยวกับในเรื่องของกระดูกอะค่ะ มีเกณฑ์ที่ จะต้อง ดูแลร่างกาย บางคนก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์โมโหร้าย อารมณ์โกรธ อารมณ์หงุดหงิด ช่วงนี้จะมีบ่อย บางท่านก็อาจจะเป็นโรคของการกิน ไม่ตรงเวลาปวดท้อง เหมือนกับเบื่ออาหารอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าในเรื่องของงานความเครียดทำให้คุณเกิดเอฟเฟกต์ในเรื่องของ การ ไม่อยากกินอะไรแต่ปวดท้องถึงเวลาหิวก็ปวดอิ่มก็ปวด มันจะมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ แต่ว่าสุขภาพจะดีขึ้นนะคะ ไอ้ที่เป็นอยู่ก็จะหายนะ แต่ว่าเนี่ยก็ยังต้องระวังในเรื่องของ ความเครียด ความวิตกกังวล เป็นโรคภูมิแพ้หรือเป็นโรคเกี่ยวกับความดันก็ได้ ต้องดูแลให้ดี เพราะว่าโรคเครียดของคุณนะคะ ความดันยังไงก็ขึ้น ระวังในเรื่องของโรคเครียด โรคความดัน ช่วงนี้อาจจะต้องปลดปล่อยตัวเองกับการเดินทางกับการที่จะ หาความสุขใส่ตัวบ้าง ทำให้ตัวเองไม่เครียดแล้วสุขภาพจะดีขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเดือนธันวาคม 2567 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน นางกวักทำมาค้าขึ้นเป็นที่นิยมชมชอบเรียกโชคลาภกินไม่หมด การงานของคุณ การทำมาค้าขาย การ เหมือนช่วงนี้วาจาคุณจะเรียกทรัพย์ หรือไม่ก็โชคลาภกำลังมาถึงตัว แต่ขอให้คุณอยู่ในโหมดของความแบบ ไม่ต้องเครียดอะค่ะ เพราะว่าการเครียดของคุณมันจะส่งผลในเรื่องของหน้าของคุณ หน้าของคุณมันจะตึงเกินไปทำให้ ลูกค้า กลัวคุณ เหมือนกับมันเครียดเนาะ แล้วก็หน้าตามันบึ้งตึงอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้ลูกค้าไม่กล้าเข้าร้าน บางท่านก็ พระราหูนำสมัย ดวงแข็งอิทธิพลมัวเมาลุ่มหลงเสียงสูง ดาวพระราหูตอนนี้จรอยู่ในภพเรือนกัมมะ อย่างที่บอก ต้องผ่อนคลาย เพราะช่วงนี้ ดวงของคุณน่ะ มันเป็นดวงของการแบบทำมาค้าขาย ช่วงนี้คำพูดคำจาของคุณต้องระวัง คุณอาจจะเกิดอารมณ์โมโหง่าย หงุดหงิด แล้วก็ชอบปะทะอะไรประมาณนี้ มันทำให้เสียลูกค้า หรือไม่ก็ มันจะไม่ดึงดูดในเรื่องของลูกค้าลูกขายเข้าร้าน หรือไม่ก็ไม่ดึงดูดลูกค้าเพื่อที่จะ ทำสัญญาต่อสัญญาเซ็นสัญญา พระตรีมรติความรักความสมหวังผลสำเร็จบรรลุเป้าหมาย ขอให้คุณ ทำอารมณ์ให้ดีให้แจ่มใส มีเกณฑ์ที่คุณจะมีแรงดึงดูด ในเรื่องของความ สำเร็จสมหวังการมุ่งเป้าหมายในเรื่องของงานจะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าดาวภพเรือนการงานคือดาวพระพฤหัสอยู่ในภพวินาศ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางบ่อยๆ แล้วก็ได้คู่มิตรดี อริศัตรูแพ้ภัย เป็นช่วงที่คุณจะได้ถูกคุ้มครองจากผู้ใหญ่ การงานของคุณจะ เหมือนกับ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเบื้องหลังก็ได้ในบางท่านนะคะ แต่ระวังในเรื่องของพระราหูที่จะส่งผลให้คุณต้องเหนื่อย ต้องลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่าง บางท่านก็ถ้าในด้านดีก็คือลุ่มหลงกับการทำงานหนัก ก็มีเกณฑ์ดีที่งานของคุณจะฟื้นตัวงานของคุณจะราบรื่น แต่ระวังในเรื่องของ ถ้าในด้านร้ายก็คือคนจะเข้ามาหลอกมาโกงคุณได้เหมือนกันพญาครุฑบารมีกำลังว่องไวเฉียบแหลมราชการ บางท่านก็ ทำงานราชการทำงานองค์กร ก็มีเกณฑ์จะถูก อุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แต่ว่าระวังในเรื่องของคำพูด ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณ อาจจะเป็นอารมณ์เหวี่ยงเวียง อารมณ์หงุดหงิด มันทำให้คำพูดของคุณออกมา ไม่น่าฟังหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ สักยันต์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณมีของดีในตัวขอให้คุณแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาในเรื่องของงานมีเกณฑ์ที่งานของคุณจะสำเร็จลุล่วงไปได้แต่ขอให้คุณอยู่ในโหมดของ การอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะว่า ดาวอาทิตย์อะค่ะดาวอาทิตย์ เป็นดาวของความแข็งแกร่งเป็นดาวของการแบบ อารมณ์ร้อนอารมณ์แบบว่า อีโก้อัตราสูงอะค่ะ แต่การเริ่มต้นอะไรของคุณจะเริ่มต้นด้วยดีนะคะในช่วงนี้การดีลงานได้งานการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆการ เซ็นสัญญาทำสัญญามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ขอให้คุณ เหมือนกับว่าทำตัวน่ารักน่ารัก <laughs> หรือไม่ก็พูดในสิ่งที่ควรพูด เหมือนคุณจะต้อง ระวังในเรื่องของคำพูดมากๆ เพราะมีเกณฑ์ที่จะ เพราะคุณเป็นเหมือนพระอาทิตย์ที่ต้องการที่จะปะทะต้องการที่จะ บ่งบอกถึงว่าตัวเองมีอีโก้อัตตาตัวเองมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มันดูเหมือนกับคุณแข็งเกินไปหรือไม่ก็ดูไม่น่ารักสำหรับผู้ใหญ่บางคนที่เขามองมา ค่ะถ้าคุณซอฟต์ตรงนี้ลงมาได้คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูให้การรักใคร่ให้ตำแหน่งกับคุณก็ได้หรือให้การ ได้ทำงาน ที่ทำให้คุณ แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้มีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นด้วยดีในชีวิตของคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงแพ้ชนะอดทนรวดเร็ว แรงทรหดอดทน พระเสาร์ให้อะไรใหญ่ๆพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็อยู่ในภพสุภะ มรณะสุภะก็คือการจบอะไรที่มันไม่ดีจบอะไรที่มัน ไม่เกิดผลสำเร็จกับคุณตอนนี้ถ้าคุณทำอะไรในช่วงนี้ดูมันประสบความสำเร็จได้ง่ายอะไรที่มันเป็นเรื่องคาราคาซังปัญหาคาราคาซังปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของคนมีเกณฑ์ที่คุณจะจบปัญหาต่างๆมีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ในช่วงนี้มันประสบความสำเร็จได้ แล้วก็บางท่านอาจจะช่วงนี้ได้เดินทางบ่อยๆเดินทางในเรื่องของงานเดินทางใน ต่างประเทศเดินทางไกลเดินทางในประเทศก็ได้แต่จะเดินทางบ่อยมากในช่วงนี้ เดินทางแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการดีลงานการพูดการเจรจามีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงแต่ขอให้อยู่ในอารมณ์ของการอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะว่าบางครั้งดาวอาทิตย์ยังไปกระตุ้นเพราะว่ามันมีดาวพระเกตร่วมด้วยร่วมอยู่ในภพเรือนอริด้วยก็คือมันจะกระตุ้นในเรื่องของการมีอีโก้อัตตาการมีพละกำลังเหมือนตัวเองแบบ ดูความมั่นใจสูงมากๆอ่ะแล้วอยากจะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่แต่ความที่คุณ แสดงมาเต็มที่มันเหมือนถึงเหมือนกับว่ามันแข็งเกินไป มันดู คุณอาจจะไม่ได้ฟัง คำทัดทานหรือ ข้อโต้แย้งหรือ การได้นำเสนอจากผู้อื่นบ้างมันทำให้คุณดูแข็งเกินไป ทำให้งานอาจจะ มีความพังได้มีความแบบว่า ดูมีอีโก้อัตราสูงเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทำให้งานอาจจะไม่สำเร็จลุล่วงไปได้ก็ได้บางท่านอาจจะถึงขั้นแบบว่าผู้ใหญ่เห็นว่าคุณดูก้าวร้าวดูแข็งเกินไปอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ว่า ในด้านดีก็คือ คุณดูมีพลังมาก ส่วนมากมันจะเป็นในด้านดีมากกว่าเนาะเพราะว่าอะไรที่เป็นอริศัตรูมันพินาศ ใครทำอะไรคุณ ในช่วงนี้ทำไม่ได้แล้วก็ ไม่สามารถจะชนะคุณอริศัตรูพินาศไปค่ะสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณก็ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่ทำแล้วก็เป็นช่วงที่วาจาของคุณจะ เรียกทั้งทรัพย์เรียกทั้งอริศัตรูได้ก็พยายามพูดในสิ่งที่ควรพูดหรือพูดคิดก่อนพูดนะคะจะดีที่สุดค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงเลขเด่นนำโชค เลขเด่นนำโชคในเดือนธันวาคม 2567 ของชาวลัคนาราศีมิถุนคือเลขอะไรคะ เลข 6 ค่ะ เลข 1 ค่ะ แล้วก็ เลข 8 618 เป็นเลขเด่นนำโชคให้ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคม 2567 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ